นี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีโดยนายกรัฐมนตรีเร่งเดินหน้าแก้ปัญหาความยากจน ติดตามรายละเอียดจากคุณเพ็ญพันธ์แหลมหลวงรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
นายกรัฐมนตรีนะคะชูผลงานแก้ความยากจนค่ะแล้วก็จะเดินหน้านำร่อง 4 จังหวัดหลังจากนี้ จะมีทีมพี่เลี้ยงไปประกบรายครอบครัวเลยนะคะนายกบอกว่าอยากให้ทุกฝ่ายนั้นช่วยกันเดินหน้าทำงานอย่ามัวแต่ทะเลาะกันค่ะก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวระหว่างเยี่ยมชมนิทรรศการนำเสนอผลการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจากกระทรวงมหาดไทยท่านย้ำว่านี่คือหนึ่งนโยบายหลักของรัฐบาลที่มุ่งแก้ปัญหาความยากจนซึ่งจะทำอย่างต่อเนื่องตามขั้นตอนเริ่มที่จะต้องอยู่รอดปลอดภัยส่วนการแก้ปัญหาความยากจนในจังหวัดเพชรบูรณ์พังงาสุราษฎร์ธานีและอำนาจเจริญมีความคืบหน้าค่ะและ4จังหวัดนี้จะเป็นตัวอย่างนำร่องก่อนที่จะขยายไป77จังหวัดย้ำว่าเป็นการมองปัญหาในอนาคตไม่ได้เป็นการให้เงินสงเคราะห์อย่างเดียวซึ่งจะสอดคล้องกับ3แกนหลักของรัฐบาลนี้นายกนะคะพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการน้ำว่าต้องให้เพียงพอต่อการเกษตรด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเรื่องของพลังงานกำลังประสบปัญหาอย่างมากกระทบในหลายด้านหลายส่วนรัฐบาลเอกชนกำลังดำเนินการนะคะในการช่วยเหลือประชาชนเช่นเรื่องของการขายข้าวแกงราคา25 บาทซึ่งเป็นการช่วยเหลือประเทศไทยซึ่งคนไทยก็ต้องเกื้อหนุนกันแบบนี้ขอฝากทุกคนในเรื่องนี้และย้ำว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นอย่ามัวแต่ทะเลาะกันค่ะ ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะวันนี้ปกตินั้นจะลงที่ตึกบัญชาการแต่ว่าเปลี่ยนจุดลงค่ะวันนี้ไปลงที่ตึกสันติไมตรีเพราะว่าไม่ต้องการที่จะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนซึ่งสื่อเองได้มีการถามถึงประเด็นที่ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนะคะพรรคของร้อยเอกธรรมนัสนั้นพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดลำปางเป็นเพราะว่าไปมีส่วนร่วมสนับสนุนรัฐบาลด้วยหรือไม่พลเอกประวิตรนั้นมีสีหน้าที่บึ้งตึงและก็ไม่ตอบเรื่องนี้ค่ะ